ตั้งแต่ที่ติดตั้ง BigWhale EA นะคะ แล้วก็เข้าไปเรียนรู้กับโค้ชนะคะที่ตามไลฟ์ต่างๆเนาะโค้ชก็จะมีสอนวิธีการต่างๆ วิธีใช้อะค่ะ แล้วก็มีห้อง Sig ที่สำคัญก็คืออาช่วยบอกจุดเข้าด้วย ทีนี้เราก็มีความมั่นใจมากขึ้น ตัว template ทั้ง สี่ ของโค้ชอะค่ะ ซึ่งเราไม่ได้ใช้ทุกตัวนะคะ เราก็จะเลือกตัว SecretBox อ่ะตัวหนึ่งอะค่ะ อันนั้นก็จะมีความแม่นยำมากขึ้นทำให้เรามั่นใจในการเทรด คือถ้าเป็นกราฟเปล่าอะค่ะ พี่จะไม่กล้าเล่นเลย <laughs> ก็คือจะมีหลายพอร์ตมาก แต่ว่าพอร์ตที่เป็นกราฟเปล่าเนี่ยนานๆ ถ้าจะเข้าไปแล้วก็ไม่มีความมั่นใจ แต่ว่าพอติดตั้ง BigWhale นะคะ พี่จะออก buy ออก sell อะไรเงี้ยเราก็มั่นใจว่าเขามีการแก้ไม้ให้ อันนี้เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆอะค่ะ ตั้งแต่มารู้จักอะค่ะ ก็ได้ถอนได้กำไรแล้วก็ได้ถอนด้วยเป็นครั้งแรก จากที่เคยไปเทรดกราฟเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปดูเทคนิคอะไรก็ตามอะก็แอบพอร์ตเสียหายอะค่ะ ตั้งแต่ ติดตั้ง BigWhale เราก็มั่นใจในการเทรดมากขึ้น มีข่าวอะไรเงี้ยเราก็กล้าเข้าไปเล่นมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ